วันนี้ช่อง Jasmine Kids TV มีรายการใหม่มาแนะนำเพื่อนๆ คือรายการจัสมินชวนชิม เป็นรายการแข่งขันทำอาหาร ผู้แข่งขันคือมัมมี่และ daddy โดยให้น้องจัสมินเป็นคนตัดสินว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ daddy มีรายการใหม่นะ มาเปิดที่นี่ที่แรกเลย เป็น EP แรกเลยนะ รายการอะไรเหรอมิ
จัสมินชวนชิม
เดี๋ยว daddy อธิบายกฎกติกาของรายการเราก่อน
โอเค
รายการนี้อ่ะ daddy กับมามี่อ่ะจะทำเมนูอาหารแข่งกันคนละหนึ่งเมนู แล้วให้น้องจัสมินเป็นคนชิมทั้งสองเมนู แล้วก็ให้น้องจัสมินเนี่ยตัดสินว่าน้องจัสมินจะชอบอันไหน ถ้าน้องจัสมินชอบอันไหน คนนั้นก็เป็นผู้ชนะ โอเคไหม
โอเค
วันนี้มามี่มีเมนูอะไร เดี๋ยว daddy อ่ะจะให้แมมี่อ่ะทำก่อน วันนี้มามี่มีเมนูอะไรมานำเสนอน้องจัสมิน
วันนี้มี <laughs> วันนี้มี
ทำไม <laughs> ใจเย็น
วันนี้มีเมนูไก่ทอดสูตรผู้พัน
โอ้ไก่ทอดสูตรผู้พัน
อือฮึ
โอเค อ่ะเดี๋ยวมาเจอกัน
มาดูกันเลย
มามีลุยก่อน
ขั้นตอนแรกมันมีจะเอาเกลือไปล้างคาวก่อน มันจะได้ไก่มันจะได้ไม่มีกลิ่น มันมีล้างเสร็จแล้วก็กำลังจะใส่น้ำปลา ทำให้น้องจัสมินนะไม่ปรุงเยอะใส่แค่น้ำปลา
ขยำเสร็จ ก็หมักทิ้งไว้ประมาณ5 นาที
แล
5 นาทีพอนะ
้ว
ถ้าเกินนี้นะเค็มเลยนะ ทีหลังจากที่มามีหมักเสร็จแล้วมามีทำอะไรต่อครับ
มีจะเตรียมไข่ เอาแค่ไข่เหลือง ไม่เอาไข่ขาว
อ๋อ
ตอนนี้เราก็นำไก่ลงมาชุบไข่แล้วเคล็ดลับมันจะอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอฟังเสียงหน่อย เดี๋ยวดีว่าเอี่ยวตำ
เนี่ย
ไม่ใช่นะ
โอเค ไหนมาดูว่าเขย่าแล้วมันจะเป็นยังไง นี่เห็นไหม
โอ้โห จากนั้นก็
วิจะไปชุบไข่แดง
โอ้โหสองรอบ
ใช่ แล้วก็เอามาเขย่าอีกรอบหนึ่ง
เพื่อนๆก็ลองทำตามได้นะจำสูตรเอาไปทำได้เลย
3, 2, 1, go!
โอ้
โอเค
ถ้าสมมุติว่าทอดสักโลนึงเหรอเขย่าอย่างนี้
<laughs>
นี่แค่3ชิ้นยังเหนื่อยขนาดนี้
เห็นไหม
โอ้โห
หนังมันจะเป็นแบบแตกๆใช่ไหม
ชัดเลยเห็นเลยเนี่ยเห็นภาพเลย
มันจะเกาะใช่มันจะเกาะแป้งมันจะเกาะ
เห็นภาพเลยเห็นภาพเลยคล้ายๆคล้ายๆ แต่ต้องมารอดูรสชาตินะครับหน้าตาไม่ได้มีผลนะเพราะน้องจัสมินไม่ได้เอาหน้าตา <laughs> พยายามใช้ไฟกลางๆนะครับไม่ต้องอ่อนมากแล้วก็ไม่ต้องแรงมากนะเพราะว่าถ้าอ่อนไปเนี่ยไก่มันจะอมน้ำมันแต่ถ้าแรงไปเดี๋ยวมันก็จะไหม้ก่อนนะ คิดหนักแล้วนะเนี่ยไม่รู้ว่าจะสู้หมีได้หรือเปล่าต้องมารอดูกัน โอเคครับตอนนี้ก็เป็นคิวของ Daddy แล้วนะ Daddy ก็มีเมนู Fried Potato and Tuna นะครับส่วนผสมของนี้ก็จะมีมันฝรั่งที่ต้มสุกแล้วเรียบร้อยแล้วก็ทูน่าสำเร็จนะครับอันดับแรกนะครับ Daddy ก็จะนี่เทมันฝรั่งลงไป แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะเพื่อให้มันมีรสชาติจากนั้นก็มาบดได้เลยใช้มือเลยนะครับเพราะว่า Daddy ใส่ถุงมือแล้วนวดนวดให้มันบดเนี่ยเขาแตกตัวแล้วก็เข้ากัน เอาให้เหนียวที่สุดเลยนะ นวดให้ละเอียดเลยนะครับระหว่างที่นวดนะเทคนิคของ Daddy คือใส่แป้งข้าวโพดลงไปนิดนึงเพื่อให้มันเหนียว ให้มันจับตัวเซตตัวง่ายขึ้น เห็นไหมพอใส่แป้งเข้าไปเริ่มเหนียวละ นี่นะครับหลังจากที่ Daddy บดเสร็จแล้วก็ไปพักไว้สักแป๊บหนึ่งให้มันเซตตัวพอเขาเซตตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาใส่ไส้ได้เลย นี่จะใช้เป็นทูน่าสลัดแล้วก็มีปูอัด แล้วก็มาปั้นนะครับ แป้งทอดกรอบ โรยลงไปเลย
และนี่ก็คือเมนู Fried Potato and Tuna ที่ Daddy ได้รังสรรค์ออกมาให้น้องจัสมินโดยเฉพาะ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวและวัตถุดิบที่คัดสรรมาอย่างดี ทำให้เมนูนี้ออกมาหน้าตาสวยน่ารับประทาน เมนูที่ 2 ไก่ทอดผู้พันสูตรมะมี ที่มะมีได้คัดสรรปีกไก่ชั้นดี เพื่อนำมาปรุงรสในสูตรพิเศษสำหรับมื้อนี้ของน้องจัสมิน มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
โอเคครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้น้องจัสมินชิมก่อนเลยเมนูแรกคือ Fried Potato and Tuna นะครับ เป่าเลยนะระวังร้อนนะครับ
นี่ของมามี
ของมัมมี่เป็นไก่ทอดสูตรผู้พันนะครับ เทคนิคก็คือการเอาไก่ไปชุบใส่ไข่แดงแล้วก็มาคลุกกับแป้งแล้วก็เอามาเขย่านั่นเองไก่ทอดสูตรผู้พันนะครับเทคนิคก็คือการใช้มือกินนะครับน้องๆโอเคน้องจัสมินชิมได้ และแล้วก็ได้เวลาที่ต้องตัดสินแล้วนะครับ น้องจัสมินจะเลือกจานไหนครับระหว่างจานนี้ของ daddy และจานนี้ของหม่ามี้น้องจัสมินเลือกจานไหน
อันนี้ อันนี้
อันนี้
เอกฉันท์
สรุป daddy แพ้แล้วครับโอ้โห รอดูแล้วกันนะเดี๋ยวเมนูต่อไป daddy ก็จะต้องชนะหม่ามี้ให้ได้หม่ามี้จะเอาอะไรมาแข่งกับ daddy เมนูต่อไปเตรียมมาให้ดีเลยนะเดี๋ยวเมนูต่อไป daddy งัดไม้ตายออกมาแล้ว
ดูเขาอร่อยแค่ไหน
นี่สุดๆไปเลย นี่ไม่สนใจเลยเหรอเขาอุตส่าห์เนียนเอาผักใส่นะเนี่ย
พี่บาบาน
เดี๋ยวดีไม่รู้ใจจัสมินเท่าหมามีหรอกเนาะ
รอดูแล้วกันเมนูต่อไปเดี๋ยวเจอกันเลยเอาของหวานมาประชันกันเลยก็ได้ แล้วเจอกันใหม่นะครับ EP หน้า EP นี้น้องจัสมินขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย